ครับผมสวัสดีครับตอนนี้อยู่กับกฤษมณีซับฟาร์มโฮมฟาร์มนะครับเนาะ ตอนนี้เราก็อยู่กับบรรยากาศสดๆนะครับเนาะกับ อ่าทำทางเข้าฟาร์ม ขยายทางเข้ากฤษมณีซับฟาร์มนะครับเนาะ อ่า อ่าเพราะว่าทาง เพราะว่าที่ฟาร์มก็จะมีบ้านข้างๆแล้วก็ อ่าเดี๋ยวเราก็ต้องขยายทางของเราเพื่อจะเข้าทางของเรานะครับเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันครับบรรยากาศนะครับเนาะ ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับพี่หนึ่งครับผม ตอนนี้ขยายทางเข้าฟาร์มครับพี่ ครับ โอ้โหบรรยากาศนะครับผม ขยายทางเข้าฟาร์ม ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับผม ตอนนี้กับบรรยากาศนะครับสดๆนะครับเนาะกับ อ่าทำ ทำมุมตีโค้งนะครับสำหรับเพื่อมี อ่าทีมงานเข้ามานะจะได้เลี้ยว เลี้ยวง่ายๆนะครับเลี้ยวง่ายๆ จะได้เลี้ยวง่ายๆนะครับเนาะ เลี้ยวง่ายๆ ทำมุมครับทำมุม ครับผมครับผม ว่างๆมานั่งกินเหล้าพี่ ครับกับบรรยากาศสดๆครับตอนนี้กับหน้า อ่าทางเข้าฟาร์มนะครับเนาะกฤษมณีซับฟาร์มนะครับก็กำลังจะ ทำมุม ทำมุมให้รถตีโค้งนะครับเนาะอ่าแล้วก็ขยายทางนะครับเนาะ ขยายทางด้วย ครับสวัสดีครับสวัสดีครับมาทักแชทคุยกันได้นะจ๊ะสอบถามกันได้นะครับ เนาะพูดคุยกันได้ ครับ พูดคุยทักกันได้นะครับ ครับตอนนี้ก็กำลังตีมุมนะครับตีมุม ตีมุมนะครับ ใส่ไม้เยอะๆใส่ไม้เยอะๆดินน่ะใส่ไม้เยอะๆ ครับสวัสดีครับผมสามร้อยคนดูครับผมครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับอ่าทักทายกันได้พูดคุยกันได้นะครับเนาะตอนนี้กับบรรยากาศนะครับสดๆเนาะกับ อ่าทางเข้าฟาร์มนะครับกฤษมณีซับฟาร์มนะครับก็กำลังขยายทางนะครับ ขยายทาง เอาไว้ให้ ให้เสียอ่างเสียแดง เอาไว้จอดรถครับผม นะครับ บรรยากาศสดๆนะครับตอนนี้ครับผม เนาะก็ทำปรับปรุงเรื่อยๆนะครับเนาะ อ่า ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่อุดหนุนกบเรานะครับก็ เงินส่วนกำไรเราก็มาปรับปรุงฟาร์มเรื่อยๆนะครับเนาะ ส่วนกำไรแต่ละปีแต่ละปีนะครับก็ปรับปรุงฟาร์มเพิ่มเติมขึ้นเรื่อยๆนะครับเนาะ ก็จะมีอะไรให้ เอฟ ซี ได้ดูเรื่อยๆนะครับเนาะ โอ้เริ่มสวยแล้วเริ่มสวยแล้ว สวยแล้วครับเริ่มสวยแล้วครับเริ่มมุมแล้วเริ่มเห็นมุมแล้ว ก็ตอนนี้ก็ผ่านไปหกรถแล้วนะครับหกรถแล้วหกรถแล้ว ครับ ก็ประมาณ กะว่าเอาแค่ตีมุมสวยๆนะครับตีมุมสวยๆ ก็เดี๋ยวมีตังก็ถมบ่อครับ ตอนตอนนี้เอาหมุนเงินก่อนครับ <laughs> ก็ขอบคุณนะครับทีมงานนะครับก็ทีมงานหวานเย็นนะครับเนาะ ก็มา มาถมมาเกียรติให้นะครับเนาะ ครับ ก็เป็นบรรยากาศนะครับสดๆครับผมสวัสดีครับทักทายกันได้ มีพ่อแม่ พ่อกบแม่กบไหมครับช่วงนี้มีครับรอฝนเพาะอยู่ครับพี่ ครับ มีครับตอนนี้มีอยู่ประมาณ เกือบ เกือบสามสิบคู่ครับนะครับตอนนี้ครับ พี่จะซื้อเอาไปเพาะเนี่ย หรือยังไงครับพี่ ครับสวัสดีครับพี่มนต์ครับผมเข้ามารับชมครับอาพูดคุยทักทายกันได้นะจ๊ะนะครับเนาะกับบรรยากาศนะครับตอนนี้เนาะ กับบรรยากาศกำลังอ่า ขยายทางเข้าฟาร์มนะครับเนาะขยายทางเข้าฟาร์มนะครับ บรรยากาศ นะครับ ก็ตอนนี้ก็รถคันที่เจ็ดก็มาแล้วนะครับรันที่เจ็ดแล้วนะครับเนาะ จ้า พี่จะซื้อพ่อแม่พันธุ์ไปพ่อเองเหรอหรือยังไงพี่ ลองเอาไปสักสองคู่สามคู่ก่อนไหมล่ะ <laughs> ครับ ตอนนี้ก็กำลังถอยมาอีกหนึ่งคันนะครับคันที่เจ็ดแล้วนะครับตอนนี้ เจ็ดคันผ่านไปแล้วนะครับ กับบรรยากาศอากาศดีดีครับวันนี้ครับผม ครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่อุดหนุน กบกฤษมณีซับฟาร์มของเรานะครับเนาะก็ เออเราก็ได้ผลกำไรแล้วก็มาปรับปรุงนะครับ ปรับปรุงฟาร์มนะครับเนาะทำให้อ่า ให้ดูดีขึ้นนะครับเนาะ นะครับให้ดูดีขึ้น นะครับ เราก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับทำไปเรื่อยๆนะครับเนาะ แล้วก็ กำลังสวยแล้วครับสวยแล้ว ก็ทำไว้ให้ทีมงานไว้จอดรถนะครับจอดรถนะครับอนาคตก็จะถมหมดบ่อนะครับแต่ ถมไปเรื่อยๆครับถมไปเรื่อยๆนะครับ ก็ทยอยถมนะครับทยอยถม ครับก็ทักทายพูดคุยกันได้นะจ๊ะนะครับ นะครับ พูดคุยเรื่องกบพูดคุยเรื่องอะไรก็ได้ได้ทุกเรื่องครับผมได้ทุกเรื่อง ครับ ครับผมเป็นไงบ้างครับกับบรรยากาศตอนนี้ผ่านไปแล้วเจ็ดรถนะครับเนาะก็ ถมไปก็น่าจะประมาณสัก อ่ายี่สิบนะครับยี่สิบก็น่าจะตีโค้งสวยละนะครับเนาะ เอาคร่าวๆกันนะครับตอนนี้ เรากับบรรยากาศนะครับผม ครับก็ ท่านใดที่รอกบนะครับก็รอสักแป๊บนะครับเนาะก็ตอนนี้ผมกำลังเคลียร์ความพร้อมนะครับ เนาะ หลายๆด้านนะตอนนี้ฝนก็ไม่ยังไม่ตกด้วยนะครับเนาะ ครับสวัสดีครับคุณเนยครับเป็นไงบ้างครับผม ก็แสดงความยินดีกับอ่าเนยด้วยเด้อได้ลูกสาวครับผม แสดงความยินดีด้วยนะครับออกจากโรงพยาบาลเมื่อไหร่ก็บอกกันเด้อครับเดี๋ยวไปหาครับ นะครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่บรรยากาศสดๆนะครับกำลังอ่า อ่าถมอ่าขยายทางนะครับเนาะ กับอุ้มฟาร์มนะครับกิจมินิทับฟาร์มนะครับเนาะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับผม ครับสวัสดีครับเสี่ยทึมครับผมสวัสดีครับเข้ามารับชมครับสวัสดีครับพี่ ครับตอนนี้กำลังขยาย ทางครับพี่ ก็ปรับปรุงเรื่อยๆครับผมนะครับ อ่าไว้ ต้อนรับ เอฟ ซี ทีมงาน นะครับ ไปต้อนรับกันนะครับ ตอนนี้ก็คันที่แปดก็กำลังจะเดินทางมาแล้วครับคันที่แปด <laughs> ใช่ไหม อ่า ได้มาถึงนี่ไหมครับอ่ะ อ่าแล้วนี่คันนี้ขยายอันนี้ เพื่อจะได้จอดได้สองคัน เดี๋ยวค่อยขยายเดี๋ยวค่อยขุดมะนาวออก ตอนนี้เนี่ย หัวมันสายเลยดิ มันจะตายไหมเนี่ย ครับตอนนี้ก็รถที่แปดแล้วนะครับรถที่แปดแล้ว ครับ รูดแบบตรงๆนี่นะ ไถแบบตรงๆนี่เด้ได้ไหม รูดจากนู่นอ่ะ ได้อยู่ผมว่า ยังไม่ยังไม่ถึงสิบรถเลยเนาะแปดรถได้ขนาดนี้ก็โอเคละ ดินละเอียดดีเลยเนาะดิน ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับสำหรับอ่าสามร้อยห้าสิบคนดูครับผมนะครับเนาะที่เข้ามารับชมนะครับ คันที่เก้าแล้วครับผมตอนนี้ หมอขึ้นไม่ได้ หมอขึ้นไม่ได้ สวยสวย ตอนนี้ก็เข้าสู่คันที่เก้าแล้วนะครับผมคันที่เก้าแล้วนะครับ รถเขานี่เบรกดีนะนะเบรกนี่จึ๊บจึ๊บเลยนะ <laughs> เห็นไหมครับ รถตุ๊กตุ๊ก ดำได้ครับโอ้โหสุดยอดมาก ตุ๊กตุ๊กดำได้นะครับ สุดยอดห่างเอาคนไทยนี่เก่ง สุดยอด <laughs> ครับสวัสดีครับพูดคุยทักทายกันได้นะจ๊ะ นะครับเนาะ นะครับ ก็ตอนนี้อยู่บรรยากาศสดๆครับผมกับ เอาขยายทางนะครับเนาะ ก็ จะถมบ่อด้วยนะครับก็ไปเรื่อยๆนะครับไม่ทีเดียวครับ เพราะน่าจะหลายรถอยู่ถ้าทีเดียว นะครับ เอาออกเลยใช่ไหมฮะ เฮ้ยโยนเอาออกเลยใช่ไหมฮะ มันยากไหมล่ะ มาติดต้นมะนาวของคนเฒ่าครับ ตอนนี้ก็สิบคันแล้วนะครับสิบคันแล้ว โอ้ตอนนี้ก็กำลังสวยมากครับ มุมกำลังสวยสวยมากสวยมาก อืม สิบคันแล้วครับตอนนี้สิบคันแล้วครับผม <laughs> มองมองเห็นมือไหมนะ มะนาวคนเฒ่า ครับผมบรรยากาศสดๆครับตอนนี้ครับผมเนาะ สิบคันไปแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวเราไปดูความคืบหน้ากันครับว่าอ่า เราได้ซำไหนแล้ว แต่มันแต่มันขึ้นไม่ได้ใช่ไหม อ๋อ นู่นหรือวะต้องไปเลี้ยวนู่นหรือวะ <laughs> นู่นเด้บ้านนู่นเด้ อ๋ออ๋อตอน อ๋อ ตอนนี้เราก็มีมุมแล้วนะครับมีมุมเลี้ยวโค้งแล้วเสียอ่างเด้อมีมุมแล้วครับเนี่ย เลี้ยวได้สบายแล้ว อ่าจอดได้ไปสี่คันสบายบือครับเนี่ย อันนี้ก็หัวหน้าครับหัวหน้า
มาดูมาดูคนแสนเขาดำมา
<laughs> ไปดูรถรถเอ่อประยุกต์คนไทยครับโอ้ยอีแตนดำได้ครับผม
รถคุณแตน
<laughs> คุณแตนดำได้ สิบคันสิบเอ็ดคันละโอ้ได้หลายเลยเนี่ย
อะไรก็คอร์สไม่ขอ
<laughs> ต่อไปถ้าตัดต้นไม้เอามันโยนไว้นี่เดี๋ยววะเนาะ
มาแล้ว
เนาะลากเนาะ นี่เดี๋ยวจะให้หมอ ตัดอีก โอเคครับกับบรรยากาศนะครับเนาะ กับบรรยากาศอ่าอ่าถมทางขยายทางเข้าฟาร์มกฤษมณีทับฟาร์มนะครับเนาะ กับทีมงานหวานเย็นหอกองนะครับเนาะ ก็มาดูรถอีแตนดำได้ครับโอ้ สุดยอดคนไทย คนไทยที่เก่งที่สุดในโลก โอเคครับคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กฤษมณีฟาร์มด้วยในช่อง YouTube คลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนสวัสดีครับ